มันดึงยากนิดนึง ให้เรามาที่นี่ไหมตรงรถเนี่ยสวย
อ่ะยืนเลย
น้ำมุถ่ายรูป
ยืนตะแคงวันนี้ยืนเอียงหันหน้าไปทางโน้นนะเออนั่นแหละแล้วเอียงมาอีกเอียงตัวไปอีกเอียงตัวไปอีกแล้วหันหน้ามาโอเค เอาหน้าเอาขามาหาน้องเอาขามาชี้หน้ามาหาน้องเอออย่างนั้นแหละ อันแหละหนึ่งสอง ว้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ว้าวโอเคค่ะ อะไร
ยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลยอ่ะ
ไอ้รองเท้า
อ่ะน้อง ใส่ยังไงบ้างคะ ไม่ต้องให้เห็นเท้าเด้อไม่ได้ใส่รองเท้า ผม สวยไหมคะ
สวยมากไหนดูสิ ย้อนแสงเดี๋ยวไม่ทางนี้
ทางไหนคะ
อย่างนี้แหละ
โอเค
หันหลังหันหลัง เดี๋ยว เออแล้วหันหน้ามาไม่ยืนหันหลังแล้วก็หันหน้ามาค่ะ อย่างนั้นเลยค่ะเออแล้วก็หันหน้าไปทางโน้นเลยเออ นั่นแหละอย่างหันหน้ามานิดนึง เอออย่างนั้นแหละมากสวยมาก
ขอบคุณค่ะ ช่างฝีมือดีค่ะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะที่บ้านสวนทรงรักค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ค่ะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสามีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่5เดือน มีนาคม2566นะคะเป็นวันที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้เราได้มา เขาเรียกอะไรนะ holiday กันตรงนี้แล้วก็เป็น ดินเนอร์ที่แบบว่าสุดยอดมากๆค่ะเป็นดินเนอร์ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมจริงๆค่ะนี่อาหารเต็มไปหมดเลยเราบาร์บีคิว
ปลาวันนี้โชว์ปลา
Barbecue ปลา
ค่ะ
Barbecue here.
โอเคเรา มีกุ้งเห็นไหม
Here it is. Mm.
ค่ะ
คะ มีกุ้งย่างค่ะแล้วก็มี ปลานิล
Yeah, nice
มีอะไร
มีส้มตำ
แล้วก็มีตำถั่ว
โอ้อร่อยมาก
แล้วก็มีอันนี้
ตำถั่ว
ย
Take this up here.
ได้ โอ้
ำนี่ค่ะยำโอ้ยำไข่
ไก่ยำ
ไข่เยี่ยวม้า สุดยอดมากเลยค่ะสุดยอดเมนูใช่ไหมคะคุณสามีกำลังทานอยู่อร่อยไหมคะ
Mm-hmm.
อร่อยทุกเมนูอร่อยทุกวันครับ
โอเค <laughs> เก่งมากมาก
Yeah.
เก่งมากมากค่ะ
I say delicious.
What did you say?
เดี๋ยวให้คุณพี่สาว ค่ะ
Every meal delicious,
อ่ะ
Every way, every do this every week.
every day.
โอเค
I'll be back next week again.
อ่ะโอเค
Okay.
<laughs> Me show you that.
<laughs> And อ่าฮะ and where you come from?
I come from Amsterdam, the Netherlands.
อ่า
Yeah,
Netherlands.
and I love it here. It's a lovely place.
Yes, love Thailand นะ
Yeah,
Yes, okay, beautiful country
great, great, beautiful country.
and beautiful people.
Yeah, beautiful people, nice people, friendly people, and nice food as well.
Yes. Yes. Yes ใช่ไหม darling Uzi,
Darling.
you too?
I confirm.
Ah, confirm.
He confirms. Yeah.
Because how many years you live in Thailand, Mon amour?
หนึ่งสองสามสี่
10 ปีครับ
Yes voilà confirm จริง ๆ ว่า
10 years.
Thailand
Wow.
very nice 10 years
เดือนพฤษภาคม
Yeah.
ใช่ค่ะ
Yeah.
No เดือนตุลาคม
อ่าฮะ เก่งมากเลยนี่ค่ะ
มาที่นี่วันที่ 18
That's why you look so young, huh? Because you lived here 10 years.
Yes ใช่ ไทย
It's a good life.
ใช่ good life and
Mm.
good
Yeah.
คืออะไรนะ nature.
The good nature.
Yes, and then in บ้านสวน we can cook myself and we have no chemi, we have
No chemicals, no, it's all,
hormone, we Yes,
yeah.
we plant vegetable, we can do everything.
Yeah.
<laughs> ใช่
No vegetable.
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ enjoy นะคะ
จอยค่ะ
โอเค enjoy นะคะ bye ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สองคน
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพามาดูพี่สาวก่อน
มาดูค่ะ
พี่สาวกำลังทำอะไรอยู่คะ
มีปลาหมอค่ะ ปลาอะไรฉลาดที่สุด
โอ้โห ปลาหมอ
ปลาหมอค่ะ และทำไมเราต้องกินปลาฉลาดล่ะ
<laughs> คนอะไร
มีเนื้อหมูค่ะ
คนอะไรตลกไม่เปลี่ยนสถานที่เลย
คอหนูย่างเอ้ยไม่ใช่ คอหมูย่างค่ะ
ใช่ข้าวหมูย่างโอ้สุดยอดน่ารักที่สุด
มาหาน้องสาวที่บ้านสวน
นี่ค่ะ ว้า ทรงรัก
สวยมาก แล้วก็บรรยากาศดีค่ะทานอาหารก็อร่อย
ค่ะโอเค
ขอบคุณค่ะที่ให้มา
ได้เลยค่ะพระเจ้าทรงจัดเตรียมเวลาที่เหมาะสม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ใช่พระเจ้าทรงจัดเตรียมเราคงไม่มีวันนี้
เราไม่มีวันเกิดมันมีวันมาเลยค่ะ
ใช่ใช่ไม่มีวันนี้จริง ๆใช่แล้วค่ะ
ใช่
นี่แหละสุดยอดมาก ๆเลย
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า
แล้วก็พี่ชายช่วยรดน้ำผักอยู่นู่น
อ๋อ
สวัสดีครับ
มาดูก่อน
สวัสดีค่ะ โอ้โห พี่ชายสุดหล่อ
สุดหล่อ
รดน้ำต้นไม้รดน้ำผักด้วยเห็นไหมโอ้โหสุดยอด
ใช่ค่ะ เราปลูกเรากินเอง ปลูกเองกินเองนักเลงพอ
ใช่ค่ะ <laughs> โอ้โห ปลูกเองกินเองนักเลงพอ
ปลาก็เอามาจากสระข้างหลังบ้านค่ะ
สะ ใช่ ปลาก็สะเราเองเลย
สระเราเอง
มีแต่กุ้งนี่แหละค่ะเราต้องซื้อ
มีแต่กุ้งแหละ
<laughs> กับหมูค่ะขอโทษเราต้องซื้อหมูซื้อกุ้งจริง ๆ ใช่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะ พริกก็อยู่ที่ต้นเราเองเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้สุดยอด อากาศร้อนจริง ๆ สุดยอดมากมายค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะสาวกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ กำลังรดน้ำผักอยู่ค่ะ ต้น ฟักทองค่ะกำลังงามเลยค่ะ นี่ค่ะ ว้าว ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ โอ้โห สวยงามกำลังรดน้ำฟักทองอยู่ค่ะ
ทองค่ะ
ฟักทองกำลังงามเลย น้องสาวอยู่นู่น น้องมาทานข้าวด้วยกัน
ให้น้องมากมาเอาก๋วยเตี๋ยวด้วย
โอเค เนี่ยค่ะ สุดยอดมากๆ โอเค งั้นเดี๋ยว bye bye ก่อน ขอดูต้นฟักทองก่อนนะ bye bye ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ